รอกันหน่อยนะครับผมกำลัง รอ ผมจะทำคลิปลงต่อกับคลิป ไม่ ต่อกับคลิป เพลงวงกดเลยนะครับผม ผมก็นั่งดูคลิปตัวเองไปเรื่อยเปื่อย นะครับผม โอเค ตามนั้นนะครับผม อดทนรอกันหน่อย ไม่ต้องทนก็ได้ ก็คือมีคลิปนี้ลงมาโอเค ก็คือผมจะมาลอง มาดู ที่ว่า ผมจะมาดู คลิปการ์ตูน ของผมนั่นก็คืออันนี้ ก็คือมีการดู19ครั้ง คลิปนี้ไม่รู้ อันนี้ยังเป็น intro เก่าอยู่เลย ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ intro นะ ก็ไม่มี ก็อันนี้แหละ ไม่มีใครมาเลยเกิน มาบอกนะฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรเลย ก็ ผมจะตอบผมให้มาตอบคำถาม ในคลิปนี้แต่ก็ไม่มีใครมา ตอบผมเลยก็ ไม่ได้มาบอกว่าทำไมแต่คนดู ไปบอกคลิปอื่นแทน งงเลยสิครับ ใครอยากจะถามก็มาถามในคลิปนี้ไม่ต้องไปถามในนี้หรอกอะ มันก็14 สัปดาห์ที่แล้วแล้ว อะใครอยากจะถามอะไรถามอะจบคลิป